นายตั้มคะแล้วอย่างเรื่องของลุงพลวันนี้เป็นไงบ้างคะ
ก็เดี๋ยวเดี๋ยวผมแถลงข่าวตอนตอนสิบโมงครับ
เบื้องต้นจะเป็นยังไงอะคะพอจะเอ่ยได้บอกบ้างได้ไหม
เดี๋ยวเดี๋ยวรอพร้อมกันนะครับขออภัยจริงเดี๋ยวสิบสิบโมงนะครับสิบโมง
สิบโมงจะไปแถลงที่ไหนคะ
เดี๋ยวเดี๋ยวผมแจ้งไปในหมายนักข่าวครับ
อืม
แล้วทนายตั้มไปนู้นเปล่ามุกดาหารเปล่า
ยังไงก็ต้องไปครับยังไงก็ต้องไปครับ
หนักใจไหมคดีนี้
ไม่มีอะไรต้องหนักใจครับ
เพราะว่าเชื่อในหลักฐานไหมเส้นขนสามเส้น
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวขอแถลงที่เดียวดีกว่าครับ
อืม
เดี๋ยวบอกอีกทีหนึ่งนะครับ
แล้วลุงพลนะคะเป็นไงคะหนักใจกับสิ่งที่เกิดขึ้นไหม
ก็ลุงพลเขาไม่ได้หนัก
สิบโมงนะ
อืม